พายุเข้าพี่น้อง อัปเดตสถานการณ์เด้อพี่น้องเด้อ พายุเข้าในช่วงบ่ายโมงมื้อคืนนี้เนาะ พายุโลนู โลนูนี่แหละพี่น้อง โลนูหรือว่าลูโนนี่แหละ บ่จื่อชื่อเนาะ สถานการณ์ตอนนี้ลมแฮง เบิ่งก่อนนะพี่น้อง เบิ่งกอไผ่คือสิหลุดออกไปนี่ ตอนนี้ข้าวของทางหลังบ้านปลิวกระจุยกระจายไปเบิดแล้ว ด้านหลังเบื้องคอกไก่ตอนนั้น หลังคาเล้าไก่พี่น้องหักแล้ว คาดว่าจักสิอยู่รอดหรือว่าอาจจะปลิวไปเลยก็มีเนาะ เพราะว่าลมกำลังมาแฮงในช่วงนี้ แบบแฮงเลยแหละพี่น้อง ถ้าแสดงที่ไว้มุงแหนแดงก็ล้มหักลงมาเบิด ฝนก็บ่แฮงปานใดเด้อพี่น้อง แต่ว่าลมนี่แฮงแท้แฮงว่าแล้วแหละ มาเบิ่งอัปเดตสถานการณ์เนาะ มื้อนี้วันที่ 28 แล้วพี่น้อง พายุเข้าเนาะ เข้าเมื่อคืนนี้ มื้อก่อนแม่นพัดลงเวียดนามอย่างหนักหน่วง หน้าบ้านฝนสาดเข้าเบิด แล้วก็ โอ้ มีปัญหาบ่อนว่าฝ้าเพดานพี่น้องเอ้ย ฝนมาทางหน้าบ้านเนาะ บ่คิดว่ามันสิมาทางหน้าบ้านพี่น้อง เทิงพายุเทิงลมเนาะ ปกติแม่นสมมุติว่ามันเข้าทางเวียดนาม มันต้องมาทางหลังบ้าน หรือบ่ก็มาทางเหนือพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้มันมาทางหน้าบ้านเลย เฮ็ดให้ฝ้าเพดานเกิดปัญหาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ฝนสาดเข้าทางเบื้องเทิงเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ฝ้าเพดานซึมเลยพี่น้อง ต้องคิดหาวิธีแก้ได้แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้เรื่องนะ ฝ้าเพดานน้ำซึมลงมาเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอาจจะ ฝ้าเพดานอาจจะถล่มลงมาได้เนาะ ตอนนี้ก็ลมก็บาดแฮงบาดบ่คือกันเด้อพี่น้อง สังเกตเบิ่งกอไผ่ เกือบจะไปแล้วกอไผ่นี่ก็ได้ ความบ่เพิ่นแฮง อัปเดตสถานการณ์ทางนั้นเป็นจั่งใดแหน่พี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเนาะ แต่ละคนที่รับชมคลิปนี้เป็นจั่งใดแหน่ พายุเข้าเริ่มเข้าเริ่มมาแล้วบ่ แต่ว่าทางภาคใต้นี่สุดๆ เลยพี่น้อง ฝนบ่แฮงเนาะ แต่ว่าลมแฮง